เพจซูเปอร์ไอช็อปขายดีเกมบริการขายดีเกมราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ID ราคาร้อนพร้อมจบราคาสวยๆระวังคนแอบอ้างเพจกันด้วยนะครับเพจจริงจะไม่ทักหาใครก่อนนะครับผมเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม 70,000 คนขึ้นไปนะครับเพจจริงลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
brees channel นั่นเองครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
เพื่อเป็นตำนาน
Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนหาโทเค็น dtac นั่นเองนะครับหลายคนยังงงอยู่ว่าโทเค็นหายังไงนะครับผมวิธีการหาวิธีการ ยังไงหานั่นแหละนะครับหายังไงนะครับวันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนแบบละเอียดเลยนะครับใครที่ตามมาจาก TikTok ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับว่าตามมาจาก TikTok นั่นเองนะครับแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนั่นเอง นะครับก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับพี่ก็มีบัตร Garena แจกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ช่วยกันด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ครบนะครับ 5,000 ไลค์ภายในวันนี้วันเดียวพี่มีบัตร Garena แจกฟรีๆกันเลยนะครับผมมาโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปอัปเดตในส่วนกิจกรรมนะครับ Top Up ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับสำหรับกิจกรรม Top Up ตรงไหนนะนี่เลยนะครับเป็น ice wall Booyah นั่นเองนะครับนี่เติมครบเท่าไหร่นะเติมครบ299นะครับรับไปเลยนะครับในส่วน ice wall นะครับ Booyah Day 2021 นั่นเองโคตรสวยนะครับในส่วนนี้นะครับผมแล้วก็ อีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับนี่นะครับที่อัปเดตเข้ามาในส่วนวันที่ 25 นะครับเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับ Battle in Style นั่นเองนะครับมีของแจกไม่ว่าจะเป็นท่าทางนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นนะครับทำภารกิจ Battle in Style วันที่ 26 ถึงวันที่ 27 นั่นเองนะครับส่วน ท่าทางฟรีๆเนี่ยก็คือจะล็อกอินรับได้ในวันที่ 27 เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไปนั่นเองนะครับรับได้วันเดียวเท่านั้นนับถึงวันที่ 28 เวลา 4 ทุ่มนั่นเองรอกันได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับของฟรีในส่วนกิจกรรมนะครับผมการแข่งขันรอบ Grand Final นะครับผมก็คือกิจกรรมการแข่งขัน Free Fire นะครับ Asia Championship นั่นเองนะครับผมก็จะมี 3 ทีมไทยนะครับที่จะเข้าร่วมการแข่งขันก็จะมีทีมอีน่านะครับผมแล้วก็ CGG นะครับแล้วก็อีกทีมนึงก็จะเป็นทีมนี้นะครับผมนี่ตามนี้ 3 ทีมนี้เลยนะครับส่วนของที่จะรับฟรีๆก็จะมีในส่วนตัวละครนะครับผมแล้วก็จะมี skin รถกิฟต์นะครับ skin ร่มชูชีพนะครับตั๋วนะครับ skin ปืนถาวรนะครับผมการ์ดทอง 3,000 การ์ดนะครับแล้วก็จะมี ice wall ม่วงโจ๊กเกอร์ถาวรกันไปเลยนะครับในส่วนนี้นะครับก็คือ ถ้าคนดูครบในไลฟ์สด 150,000 คนรับฟรีๆยกเซิร์ฟไปเลยในส่วนนี้ทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับเลือกได้อย่างละ1อย่างเท่านั้นนะครับในส่วนนี้นะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับวิธีการหาโทเค็น dtac หายังไงนะครับไป เราไปดูกันเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเว็บ pgspin.com เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม 500 บาทขึ้นไปรับฟรีๆ500 บาทฟรีเลยนะครับ โปรโมชั่นนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับ ช้าหมดอดได้เลยนะครับ ลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ พอกดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยตรงนี้นะครับผมแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผม โอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้เราต้องมีเครดิตกันก่อนนะครับถึงจะได้รับ 500 บาทฟรีนั่นเองแล้วก็ให้เราโอนมาเลยที่เบอร์ 0648985233เองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบของน้องเลยนะครับแต่พี่แนะนำก็คือเติม 500 บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรี 500 บาทฟรีเลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็เจ้าแบบพี่เลยนะครับพี่เติมไป 500 บาทก็คือจะได้รับอีก 500 บาทฟรีเลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับทีนี้ใครที่อยากได้ ID ท่าปักธงพี่แนะนำเลยนะครับมาสุ่มตัวนี้สุ่ม ID ท่าปักธงไม่มีเกลือ 100%นะครับแล้วก็จะมีสุ่ม ID ท่าปักธงเป็นเกมเศรษฐีที่ลุ้นของเทพที่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับพอเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตัวนี้นะครับมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับผมเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงนี่เองเขาก็จะส่งให้ภายใน 5 นาทีเลยเป็น ID เซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับผมรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นแจก 500 บาทฟรีแจก 500 เครดิตฟรีๆเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมนี่เลยก็จะเป็นกิจกรรมนะครับสำหรับเกมเมอร์ Free Fire สายเมะนะครับไอวอลนะครับและคาตานะนั่นเอง นะครับก็จะมีไอวอลมาชิบะนะครับของ dtac นั่นเองนะครับง่ายๆเลยสำหรับกิจกรรมในคลิปนี้นะครับวิธีการหาโทเค็นก็คือจะอยู่ในส่วนกล่องตัวนี้เลยนะครับก็คือเราเนี่ยต้องสมัครนะครับผมสมัครแบบโปรเน็ตนะครับโปรเสริมแพ็กเกจเน็ตเนี่ยนะครับก็คือจะเล่นเน็ต Free Fire ฟรีๆเลยนะครับแบบไม่เสียเน็ตนะครับถ้าเราสมัครไปแล้วนะครับแล้วก็ข้อดีก็คือเราจะได้โค้ดในส่วนนี้นะครับเพื่อจะมาเปิดลุ้นไอวอลแล้วก็ดาบคาตานะนั่นเอง นะครับผมก็จะมีหลากหลายราคาเลยนะครับมี 20 บาท 50 บาท 210 บาท แล้วก็ 640 บาทนั่นเองนะครับผมก็คือถ้า 20 บาทก็คือจะได้ในส่วน 1 กล่องนะครับ50 บาทได้ 3 กล่องนะครับผม210 บาทได้ 12 กล่อง แล้วก็สุดท้ายก็คือ 640 บาทได้ 38 กล่องนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับส่วนวิธีการสมัครนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการสมัครนะครับใครที่อยากสมัครแบบพี่ก็คือพี่สมัคร 20 บาทนะครับผมนะกดดอกจัน156 ดอกจัน030นะครับผมแล้วก็กดสี่เหลี่ยมโทรออกนั่นเองย้ำว่าเป็นซิม dtac นะครับใครที่ไม่มีซิม dtac เนี่ยก็คือสามารถซื้อในเซเว่นก็ได้นะราคาถูกๆ25 บาท 30 บาทนะครับแล้วแต่นั่นเองนะครับก็ลองไปซื้อกันดูแล้วก็มาสมัครแพ็กเกจแล้วก็มารับโค้ดแล้วก็ใส่โค้ดแล้วก็เปิดกล่องนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะสอนนะครับวิธีการสมัครทำยังไงนะครับมาตามพี่มาดูกันเลยนะครับผม ขั้นแรกนะให้เรากดไปเลยนะครับในโทรศัพท์ของเราเนี่ยซิม dtac ก็คือดอกจัน156ดอกจัน 030นะครับสี่เหลี่ยมนะครับผมจากนั้นกดโทรออกได้เลยนะครับกดโทรออกไปได้เลยนะครับก็จะเป็นโปรโมชั่น20 บาทนั่นเองนะครับนี่จากนั้นรอสักครู่นะครับผมมันก็จะให้รอสักครู่ระบบนะครับก็จะบอกว่าขณะนี้ระบบกำลังดำเนินการนะครับกรุณารอ SMS สักครู่นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับโค้ดก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอเราโทรออกเสร็จนะครับให้กลับมาดูในกล่องข้อความของเรานะครับเขาก็จะส่ง item code มาให้นั่นเองนะครับ item code ของพี่ก็คือ 23นะครับ LB5H JPC 9M นะครับ HMB XP นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาไปใส่ให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไปเราไปใส่โค้ดกันเลยนะครับผม
โอเคนะครับมาเรามาใส่โค้ดกันเลยนะครับที่ได้มาจาก dtac เมื่อกี้นะครับที่พี่เติมไปนะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับก็ใส่ตามที่ได้จากข้อความเลยนะครับก็คือจะเป็นโค้ดนะครับผม23นะครับL B ตัวใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็5นะครับ H แล้วก็ J P นะครับผมแล้วก็ C 9 M นะครับผม C 9แล้วก็ M ใหญ่นะครับนี่นะครับผมแล้วก็ H นะครับใหญ่แล้วก็ M B X P นั่นเองนะครับเรียบร้อยใส่ครบเรียบร้อยนะครับจากนั้น กดใช้งานได้เลยนะครับผมมาพี่กดใช้งานไปเลยนะครับผมปั๊บอ่ะจากนั้นกดตกลงครับผมปุ๊บ จากนั้นรอสักครู่นะครับเรียบร้อยครับผมขอแสดงความยินดีด้วยการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาดูโค้ดกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมาเดี๋ยวพี่พามาดูกันเลยนะครับกดตกลงปั๊บอ่ะโอเคได้มาเรียบร้อยนะครับ dtac 11 คูณ 1นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พาเข้ามาดูในตัวเกมนะครับผมมา จากนั้นกดไปที่แต่งตัวครับผมมันก็จะเป็นกล่องแบบนี้มามันจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับผมนี่มีไอวอลด้วยนะครับโอ้โหไอวอลหมาชิบะนะครับแล้วก็ถ้าเรานะครับไม่ได้ถาวรเนี่ยก็คือเราจะได้เป็นโทเค็นนะครับสามารถแลกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีข้างล่างด้วยเห็นไหมนะครับเป็นอย่างอื่นแล้วก็สำหรับดาบคาตานะด้วยนะครับแต่พี่มีแล้วนะครับมาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะครับมีกี่กล่องโอ้ได้โทเค็น เรียบร้อยนะครับพี่ได้ในส่วนโทเค็นนะครับส่วนในส่วนนี้นะครับนี่เห็นไหม นะครับโทเค็นไหนก็สามารถแลกได้เหมือนกันนะครับก็คือจะสามารถแลกได้ในส่วนตรงนี้นี่เข้ามาดูนะครับ ตรงไหนนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนแป๊บนึงนี่เห็นไหม พี่ได้โทเค็น dtac สีขาวมาแล้วนะครับหนึ่งอันก็คือถ้าอยากจะได้ในส่วนไอวอลมาชิบาเนี่ยก็คือต้องหาโทเค็นสีฟ้าตรงนี้แล้วก็อันนี้อีกอันนึงนะครับให้ครบอย่างละอันนะครับกิจกรรมคล้ายๆเหมือนกิจกรรม ไอวอลฮายาโตะนะครับคล้ายกันเลยนะครับที่ฝาเอสอะนะครับเหมือนกันนะครับนี่เลยหาโทเค็นมาแลกนะครับหรือว่าใครดวงดีเนี่ยก็คือจะสุ่มได้เลยนะครับในส่วนกล่องตัวนี้นะครับพี่เปิดไปละนะครับผมเนาะแล้วก็สักพักนะครับ สักครู่นี่แหละนะครับเดี๋ยวพี่อาจจะมาแจกโค้ดก็ได้นะครับใครที่อยากได้โค้ดนะครับอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับ ผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนั่นแหละเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Be the legend.